สวัสดีครับยินดีรับสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็คุยกันหลังเกมนะครับรอบรองชนะเลิศฟุตบอลลีกคัพนะครับถือว่าทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับย้ำแค้นจากเกมลีกนัดล่าสุดได้สุดยอดเลยนะครับถล่มหนองบัวไป เจ็ดศูนย์ สกอร์เดียวกันเลยกับนัดที่แล้วนะครับในส่วนรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่สิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนนะครับฝั่งหนองบัวระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับประตูเป็นปรินกุลชรหลังสามคนมีวรวุฒินะครับตอนตินนี่แล้วก็วุฒิชัยเป็นสามเซนเตอร์แบ็กแบ็กซ้ายเป็นธีรพงษ์แบ็กขวาเป็นลีอันโบกองกลางสองคนมีธนวุฒิจับคู่กับสหรัฐนะครับส่วนทางปีกซ้ายเป็นอดิศักดิ์แหวนหล่อปีกขวาภากรแล้วก็หน้าเป้าเป็นมาคัสฮาร์เบอร์นะครับส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์ก็ระบบ สาม ห้า สอง นะครับประตูเอเทลิตหลังสามมีดูกาว เมยองซอกแล้วก็พรรษานะครับวิงฝั่งซ้ายเป็น เจฟเฟอร์สันทาบินัสนะครับวิงฝั่งขวาเป็นรัตนากรใหม่คามิกองกลางสองคนธีรทรจับคู่พิธิวัฒน์นะครับส่วนสามตัวบนเป็นคริสพิมโบอาเคียและณัฐกรนะครับในแง่ความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ยหนองบัวก็ต้องบอกตามตรงว่าค่อนข้างไม่ฟูลแล้วนะครับเพราะว่าตัวหลักๆเนี่ยก็หมดสัญญาไปนะครับอย่างที่เรารู้กันไม่ว่าจะเป็นฮอเก้ฟิลิเป้ข้างบนอย่างคอนราโดนะครับอะไรเงี้ยถือว่าตัวแบกไปหมดแล้วนะครับที่อยู่ก็ตามสภาพอัตภาพของพวกเขานะครับส่วนทางบุรีรัมย์เนี่ยก็ไม่ได้ใส่ชุดที่เต็มที่สุดนะครับเนื่องจากหนองบัวเนี่ยก็อย่างที่รู้กันว่าได้ประมาณนี้นะครับบุรีรัมย์ก็เดือนนี้เตะชุกนะครับเลยต้อง rotation บ้างนะครับโดยวันนี้เนี่ย ก็พักพวกสุภชัยบิสโซลี่ แล้วก็พวก ข้างหลังก็ได้พักเหมือนกันนะครับอย่างคิมินฮยอกอะไรเงี้ยนะครับดีออนคูวิงขวาก็ได้พักไปนะครับสิบเอ็ดตัวจริงทั้งสองทีมประมาณนี้นะครับส่วนภาพรวมเกมวันนี้นะครับเก้าสิบนาทีเลยก็ตามคาดนะครับถือว่าเป็นเกมที่จบตั้งแต่สิบหกนาทีแรกนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ใช้เวลาตรงนี้เนี่ยปิดเกมได้อย่างรวดเร็วในสิบหกนาทียิงไปสี่ลูกนะครับ ก็ทำให้เกมอย่างนั้นเนี่ยก็เล่นประคองได้นะครับเหมือนเป็นการซ้อมใหญ่ไปสำหรับบุรีรัมย์นะครับก็ลักษณะบรรยากาศเนี่ยคล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วเลยที่เจอ บี จี นะครับแม้ว่าเกมนั้นจะมีความตึงมากกว่านะครับแต่ผมคิดว่าวันนั้น บี จี ก็ไม่ได้สู้อะไรเท่าไหร่นะครับก็เลยส่งออกมาคล้ายกันนะครับแล้วยิ่งหนองบัวเนี่ยมันปิดเกมได้เร็วแบบเนี้ยก็เลยสบายเลยนะครับถ้าให้พูดเกมวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับทีนี้เราก็ถือว่าลงรายละเอียดในประตูกันแล้วกันนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับโดยนาทีที่สามเนี่ยก็เริ่มจากจังหวะที่ ธีรพงศ์สกัดบอลนะครับไม่ดีให้รัตนากรก็ดีดเข้าไปก่อนนำ หนึ่งศูนย์ จากตรงนี้นะครับส่วนจังหวะนาทีลูกที่สองเป็นนาทีที่สิบนะครับจากจังหวะที่คริสพิมพ์จ่ายแล้วก็ณัฐกรนะครับได้ยิงก็เป็นการเดบิวต์ประตูแรกให้กับเจ้าตัวหลังที่ได้รับโอกาสในช่วงหลังมานะครับเวลาลงบอลถ้วยเนี่ยก็ยัง ยิงไม่ได้วันนี้ได้ประเดิมแล้วลูกนี้ลูกแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนเครื่องติดนะครับลูกสองมาต่อเนื่องเลยนะครับจากจังหวะที่ปรินกุลชรไปแจกนะครับบิวอัพโดนบัวเคลียร์เพสเบาๆกลายเป็นว่าเสียเฉยนะครับแล้วณัฐกรก็ยิงเพิ่มอีกลูกได้เป็น สามศูนย์ นะครับเป็นลูกที่สองให้เจ้าตัวแล้วก็ลุ้นแฮตทริกโอกาสหลายครั้งหลายคราเลยในเกมนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเหมือนกลายเป็นเกมไปซะอย่างนั้นนะครับพอเป็นการลุ้นแฮตทริกไปแล้วนะครับก็เลยอดไปสำหรับเกมวันนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่า การหาช่องแรงต่างเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับถ้าทำได้แบบอย่างเงี้ยรักษามาตรฐานได้ในเกมที่เข้มข้นกว่านี้เนี่ยถือว่ามีอนาคตที่น่าสนใจเลยนะครับความจริงลงเกม บี จี เนี่ยก็อาจจะไม่ได้แสดงอะไรเห็นมากมายนักนะครับแต่ก็มีลูกขยันอะไรเงี้ยถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะส่วนหลังจากนั้นนะครับลูกสี่นาทีสิบหกก็เป็นบัวเคียได้ยิงเข้าไปนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ไปนะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับบุรีรัมย์ก็พักตัวผู้เล่นนะครับถอดทาบินาส แล้วก็ ถอด พวก ตัวกองหลังนะครับ พวกมยองซอกออกนะครับ รวมไปถึงตัวบน ก็มีถอดเอาขออภัยครับไม่ให้ตัวบนตัวธีรทรนะครับที่ก็เก็บไว้เล่นใน โชปี้ครับนัดชิงชนะเลิศกลางสัปดาห์นะครับที่จะถึงแล้วก็ส่ง เป็นตัวสำรองลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นเคอร์ติสกูสศลักษ์แล้วก็อาทิตย์เบิร์กนะครับก็เป็นการปรับแท็กติกเอารัตนากรไปเป็นตัวในแทนแล้วก็เบิร์กลงมาเป็นวิงแบ็กนะครับซึ่งก็ถือว่าความกระหายในการทำประตูก็อย่างที่รู้กันบุรีรัมย์ก็คือบุรีรัมย์มาอีกนะครับเพิ่มอีกสามลูกในช่วงครึ่งหลังนะครับ มีลูกห้าเนี่ยมาในนาทีห้าสิบเจ็ดนะครับจากอาทิตย์เบิร์กเปิดมาบัวเคียยิงนะครับ แล้วก็นาทีเจ็ดสิบแปดเนี่ยลูกหกนะครับแต่ว่าบิโซลี่มาตัวสำรองเป็นชุดที่สองนะครับ ประสานงานอีกหนึ่งตัวสำรองจากเสกสรรลาตีนะครับหลุดมาของบิโซลี่ก่อนแล้วก็จ่ายให้เสกสรรยิงเป็นลูกหกและลูกเจ็ดจากจังหวะที่บิโซลี่ความจริงในเกมเนี่ยมีลูกที่ยิงเข้าไปแล้วนะครับแต่ก็ล้ำหน้าในนาทีเจ็ดสิบแต่ลูกนี้มาแก้ตัวได้นะครับมีชื่อใน scoreboard จนได้ก็หลุดมาลูกนี้หลบประตูแล้วก็ไปยิงเป็นลูกปิดเกม เจ็ดศูนย์ แล้วก็จบเกมไปนะครับก็ถือว่าเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอกับทางลำพูนวอริเออร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นการเจอทีมเก่า ของกาม่าเหมือนกันนะครับที่เคยคุมกับบุรีรัมย์มาก่อนนะครับก็เป็นนัดที่น่าสนใจเลยนะครับคิดว่าความเข้มข้นเนี่ยน่าจะมากกว่านัดนี้แน่นอนนะครับโดย จะถือว่าชิงในสัปดาห์ สัปดาห์หน้านะครับเพราะว่า เดี๋ยวในสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ยจะชิงในศึกของ เอฟ เอ ครับก่อนที่จะเจอกับเมืองทองนะครับก็ถือว่าอ่ะหลังจากนี้อีกสามเกมเป็นเกมที่เข้มข้นละของบุรีรัมย์นะครับหลังที่มันจะมีเกมแบบผ่อนมาบ้างในรอบรองทั้งสองรอบนะครับว่าเกินง่ายเกินคาดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเจอ พี จี ก็ไม่เข้มข้นขนาดนั้นเจอหนองบัวนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับกลายว่าเป็นการ ได้อุ่นเครื่องของตัวสำรองไปนะครับทีนี้แหละครับถือว่าเข้มข้นกันเต็มสูบแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้วอร์มก่อนที่จะไปเจอกับกองอันฮานอยนะครับที่ถือว่าไปเสมอมาเกมแรกนะครับ สองสอง เกมวันนี้ ไปเสมอมานะครับเกมแรก สองสอง หรือ หนึ่งหนึ่ง นะอ่ะช่างเหอะนะครับเป็นเอาว่าเสมอมานะครับเกมสองก็ ถือว่าเนี่ยมาเล่นในช้างอารีนานะครับมาดูกันว่าจะเป็นแชมป์อาเซียนได้หรือไม่นะครับถือว่าสำคัญเหมือนกันเพราะว่า ถ้าสมมติว่ามันไม่จบในเก้าสิบนาทีแล้วต่อเวลาไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อนัดชิงใน เอฟ เอ ครับที่เจอเมืองทองก็เป็นได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเกมหน้าเนี่ยถือว่าสำคัญเลยกับการที่เริ่ม คว้าถ้วยแรกก่อนนะครับที่เป็นแบบนอกจากบอลลีกแล้วนะบอลถ้วยนะถึงจุดต้องโฟกัสแล้วนะครับในสามเกมที่เหลือจากนี้นะครับอ่ะก็ถือว่ากงอันฮานอยวันพุธนี้ วันเสาร์เจอเมืองทองแล้วก็ปิดในสัปดาห์ถัดไปเจอหนองบัวนะครับก็จดโปรแกรมขอครับเจอลำพูนนะครับจดโปรแกรมกันเอาไว้ก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับ ส่วนอ่ะ รายละเอียดในเกมวันนี้ถ้าพูดถึงผู้เล่นไฮไลท์ที่น่าสนใจผมก็คิดว่าคงไม่พ้นณัฐกรนะครับที่กดไปสองนะครับก็ถือว่านั่นแหละครับอย่างที่อธิบายไปเพิ่มแล้วนะครับว่า ก็ดูดีเลยในเกมวันนี้ถ้าให้เด่นที่สุดก็คงเป็นเขาเนี่ยแหละครับส่วนคนอื่นๆก็ตามผลงานไปนะครับกระจายกระจายกันไปบัวเคียสองลูกนะครับรัตนากรยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งพันษาแอสซิสต์หนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับบิโซลี่เสกสรรลงมายิงคนละหนึ่ง ประมาณนี้ไปนะครับเกมวันนี้ส่วนหนองบัวก็ตามสภาพนะครับไปว่ากันใหม่ทีสองนะครับช่วงท้ายฤดูกาลคือทิ้งล่มของแท้นะครับ ก็ถือว่าตามสภาพไปนะครับบอลไทยมันก็ประมาณนี้นะครับคือถ้ามันหมดท้ายฤดูกาลมักจะเห็นทีมแบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับก็ตามสภาพนะครับ อ่ะเกมนี้ก็คิดว่าไม่มีอะไรมากมายนะครับจบประมาณนี้ก็ถ้าใครฟังถึงนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องกาบ้าบอลทำคลิปต่อไปนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ช่องทางด้านล่างๆเลยนะครับ คลิปนี้เวลาหมดนะครับขอตัวลาไปก่อนขอตัวลาไป ไว้พบใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ